อันนี้ไข่
ไข่มดใช่ค่ะ ผีเสื้อลูก อันนั้นตั๊กแตน
โอ้โหเสื้อเต็มเลยอ่ะ เสื้อจรวด
อันนี้ไม่เป็นข้าวสีเขา
นี่ไงลิสาบ้านเรามีแบบนี้เพียบเลยอะพันเนี้ย
ไหนอ่ะ
ผีเสื้อตัวเนี้ย สามีสีสวยมากนี่ลิสาผีเสื้อตัวสีน้ำเงินด้วยลูก
ดูเลยไม่เห็นผีเสื้อ
ใหญ่มากเลยอะหนูลองเอามือเทียบสิใหญ่กว่ามือหนูอีกเนี่ย ใหญ่กว่ามือลิสาอีก
มีแมงสาบไหม ไม่มี
เสียงจิ้งหรีดนี่ตัวมันเป็นอย่างนี้แหละลูกนี่
นี่ที่มีเด็ก
ใช่ อันนี้ตัวเล็กใช่ไหมลูก
ได้กับตัวใหญ่ๆ
ด้วงปีกแข็งของต่างประเทศ
อุ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่เลยอ่ะ
นี่ตัวอะไรลิสารู้ไหมลูก
ทุกอันอะไร
<laughs>
อะไร
อันนั้น
หนอน
กิ้งกือ
คือ ที่เป็นเยี่ยมมัน
หนอนคือสีขาวอ่ะ
ปุ๊บก็อยู่ตรงนี้เองนะ ปุ๊บปุ๊บก็อยู่ข้าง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 อะไรนะ
วิ่งเสื้อสะท้อนแสง นี่หาดูเสื้อฟ้า
นี่ไงข้างบนลิสาต้องมองข้างบนลูก
มีห้องนอนคนสมัยก่อน
<laughs>